โควิดวันนี้ครับนี่ครับ น้อยกว่าเมื่อวานนิดหน่อยนะครับวันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คนด้วยกันนะครับที่ติดเชื้อเพิ่มแต่เสียชีวิตเนี่ยเยอะกว่าเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ หายป่วยวันนี้นะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า ทำให้มีผู้รักษาตัวเป็นประเภทของปอดอักเสบอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบเก้า รายด้วยกันนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับในการรักษาตัวอยู่ก็ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบสี่ คนอัตราครองเตียงก็ยังอยู่ที่หก ยี่สิบหกจุดห้า แล้วก็เฉลี่ยแล้วนะครับอยู่ที่จังหวัดละ ยี่สิบเจ็ด คนสำหรับผู้ป่วยที่ปอดอักเสบนะครับ
ไปดู เอ ที เค ร่วมด้วยครับ
ครับ เอ ที เค วันนี้นะครับตัวเลขที่รายงานเข้ามาคือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสิบเจ็ด คนนะครับถ้ารวม อาร์ ที พี ซี อาร์ กับ เอ ที เค ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง สองหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง คน
ต้องสามหมื่นดิหมื่นเจ็ดกับหมื่นสาม
สอง ใช่ไหม
ใช่ไหมอ่าสามหมื่นสามพันเก้า สามสามหมื่นกว่าใช่ไหม
สามหมื่นกว่าฮะ เดี๋ยวนะครับ
อืม
สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง คนขออภัยครับ
ครับอ่านี่ก็รวมกันนะ เอ ที เค
แต่ก็ ยังน้อยกว่าเมื่อวานนี้
ครับ
ก็ยังน้อยลงเรื่อยๆแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ไปสัก สองสาม วันเราค่อยมาดูตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่
อืม
เสร็จสิ้นเทศกาลสงกรานต์แล้วก็กลับมาตรวจ เอ ที เค กันตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ กันเยอะขึ้นนะครับ
กลับมาก็ขอให้กักตัวนี่แหละที่ทางกระทรวงสาธารณสุขสบคก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนก็คงไม่ต้องขอร้องกันแล้วนะ เราก็ควรจะรับรู้กันด้วยเหตุและผล
ครับ
นะครับ ผมไปดูตัวเลขของประเทศไทยนะไปดูจากของโลกมาแล้วก็ดูของประเทศไทยที่มีโลโก้นี่นี่นี่ของประเทศไทยนะ
อ๋อ อย่างเดียวเลยอ่า
นี่คือรวบรวมตัวเลข นับตั้งแต่ติดเชื้อวันแรกมาจนถึงวันนี้นะ
นะ
สี่ล้านหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คนนะติดเชื้อ
ครับ
แล้วก็เสียชีวิต สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ศพครับ
โอ้โห
นะคนนี้ของประเทศไทยนะ
เสียชีวิตเยอะนะ
สี่ล้านหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ติดเชื้อนะครับ
สองหมื่นหก เสียชีวิตไปเพราะว่าเจ้าโควิดเข้ามาฆ่าชีวิต
อืม ก็เสียจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นผู้สูงอายุอยู่นะในรอบหลังๆมานี้คือผู้ผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ
ครับ อืม
ส่วนหนึ่งก็ผมว่ามันก็หนึ่งโรคด้วย
ครับ
สอง อายุไข นะเพราะบางทีร้อยปีอ่ะร้อยสี่ปีร้อยห้าปีอ่ะนะ
ก็มี เออ
มากกว่าหกสิบปีขึ้นไปหนึ่งก็เรื่องของอายุไขสองมีโรคร่วมส่วนใหญ่
ครับ
นะครับสามก็พอติดเชื้อปั๊บก็ความเสี่ยงก็ค่อนข้างสูงก็นำไปสู่การเสียชีวิต
อืม
นะครับตัวเลขก็เลยไปอยู่ก็ไม่น้อยทีเดียวสำหรับประเทศไทยของเรา
ครับ
มาดูตัวเลขของโลกวันนี้นะครับตัวเลขของโลกวันนี้เนี่ยสี่ ห้าร้อยสี่ล้านคนนะครับห้าร้อยสี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าเสียชีวิตกันไปแล้ว
ครับ
หกล้านสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่
อืม
แล้วก็ประเทศที่มีการติดเชื้อไล่เรียงตามลำดับกันนิดหนึ่งนะครับสหรัฐอเมริกาติดเชื้อใหม่ใน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับอินเดีย หนึ่งพันสี่สิบแปด บราซิล สองพันเจ็ด นะครับฝรั่งเศส หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม เสียชีวิต หกสิบเอ็ด เยอรมนีติดเชื้อใหม่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดสิบสาม นะครับอังกฤษไม่รายงานรัสเซีย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เกาหลีใต้ หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสอง
อืม
เสียชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบสาม
ครับ
อันดับเก้าอิตาลี หกหมื่นสามพันแปดร้อยสิบห้า เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบสาม อันดับสิบตุรกี สี่พันแปดสิบหก สเปนไม่รายงานนะครับเวียดนาม สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสี่ เสียชีวิตสิบ อันดับสิบสามอาร์เจนตินา ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนเธอร์แลนด์ไม่รายงานญี่ปุ่นอันดับสิบห้าของโลก ห้าหมื่นสองร้อยเก้าสิบสาม เสียชีวิตหกสิบเอ็ด อิหร่าน หนึ่งพันสิบห้า โคลัมเบีย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไล่ลงมานะครับ
ครับ
แล้วก็มาถึงออสเตรเลียลำดับยี่สิบเอ็ดของโลก สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้า เสียชีวิตสามสิบห้า มาออสเตรีย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เสียชีวิตสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ประเทศไทยลำดับยี่สิบหกของโลกเมื่อวานนี้ตัวเลขรายงานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เสียชีวิตหนึ่งร้อยยี่สิบห้า และวันนี้ของเราก็เสียชีวิตหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนนะครับที่เสียชีวิตนะครับ
ร้อยยี่สิบแปด
ถัดไปแล้วครับไปดูตัวเลข เจ็ดวันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เจ็ดวันก็เกาหลีใต้ก็เหมือนเดิมนะล้านหนึ่งแสนนะครับฝรั่งเศสก็แปดแสนเจ็ดเยอรมนีแปดแสนสามอิตาลีสี่แสนสองญี่ปุ่นสามแสนสี่
ฮะ
ออสเตรเลียสามแสนสามสหรัฐอเมริกาสองแสนห้า อังกฤษแสนเจ็ดหมื่นแปดเวียดนามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดประเทศไทยแสนหกหมื่น
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ของไทยนี่นับแต่ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะ ถ้านับ ถ้านับ
เอทีเค
เอทีเค เข้าไปด้วยเนี่ยสองยอดเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละสามหมื่น สามหมื่นในช่วงหลังเนี่ยสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสองแสนหนึ่งเราต้องอยู่ที่แปดนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่สิบ นะถ้าถ้านับ เอ ที เค ซึ่งตอนนี้เราต้องนับ เอ ที เค ด้วยแล้วนะครับ
ครับ
ถัดมาดูผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลถึงเมื่อวานนี้ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับอยู่ในโรงพยาบาล ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็อยู่ในบ้านที่อื่นๆอีก หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม อาการหนัก สองพันหกสิบสอง แล้วก็ใส่ท่อช่วยใจ แปดร้อยหกสิบเจ็ด คลองเตียงสีเหลืองแดงอยู่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ดูเส้นกราฟการติดเชื้อนะครับก็จะเห็นภาพชัดเจน
ครับ
นะครับผู้ติดเชื้อเนี่ยตัวเลขลงนะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันลงช่วงสงกรานต์เพราะไม่ได้ตรวจหรือยังไง
อืม ฮะ
ขอให้จริงตามนี้แล้วกันนะว่าตรวจแล้วไม่เจอนะ
ครับ
แล้วก็ปอดอักเสบก็สูงขึ้นใส่ท่อช่วยใจก็เพิ่มขึ้นเสียชีวิตเต็มโด่งเลย
อืม
นะครับวันนี้ก็ขึ้นต่ออีกจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ ดูเรื่องเตียงเนี่ยเตียงก็คลองเตียงกันเยอะนะบินนะ
ใช่ครับ
อย่าติดเชื้อนะติดอาการหนักอาจจะไม่มีเตียงนะครับ
ครับ
อ่าถ้าติดแล้วทำใจได้สีเขียวอาการเล็กน้อยซื้อยากินเองก็ได้ ไปรับยาร้านขายยาที่ร่วมกับสปสชก็ได้ไปโรงพยาบาลไปเจอแจกจบก็ได้กลับมารักษาตัวที่บ้าน
ฮะ
นะครับให้คนติดกักตัวมันไม่ใช่เอาคนติดไปเที่ยวเร่ร่อนนะ
ครับ
แล้วเอาคนไม่ติดมากักตัว <laughs> ดู
<laughs> เออ
ดูตอนนี้เริ่มจะกลับกันแล้วนะ
เริ่มจะเป็นอย่างนั้นซะแล้ว อืม
เสียชีวิตเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่เป็นชายเจ็ดสิบห้าหญิงห้าสิบนะครับเป็นคนไทยหนึ่งร้อยยี่สิบสองเยอรมันหนึ่งรายกัมพูชาหนึ่งรายฟินแลนด์อีกหนึ่งราย
อืม
อายุเฉลี่ยเจ็ดสิบหกปีน้อยสุดหนึ่งขวบเท่านั้นเอง
ครับ
มากสุดหนึ่งร้อยสองปี รักษาตัวเจ็ดวันนานสุดเสียชีวิตนะครับช้าสุดสามสิบห้าวันแล้วก็พบเชื้อวันที่เสียชีวิตอีกห้าราย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นผู้สูงอายุเก้าสิบเจ็ดรายแล้วก็มีโรคประจำตัวอีกยี่สิบรายรวมกันเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ดูรายภาคพระปิดครับ
ครับ รายภาคนะครับ ผู้ติดเชื้อโควิดรายภาคมาเริ่มมาที่ภาคกลางนะครับ กรุงเทพมหานคร สามพันสิบห้า รายด้วยกัน กำแพงเพชรครับ สองร้อยสอง ราย ชัยนาท สิบห้า ราย นครนายกครับ แปดสิบเจ็ด ราย นครปฐม สามร้อยเจ็ดสิบสอง ราย นครสวรรค์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย นนทบุรี สามร้อยหกสิบสาม ราย ปทุมธานี สามร้อยแปดสิบเจ็ด พระนครศรีอยุธยา สามร้อยสามสิบสาม พิจิตร สี่สิบสาม นะครับ พิษณุโลก สองร้อยเจ็ดสิบหก เพชรบูรณ์ เจ็ดสิบ ลพบุรี ห้าสิบหก สมุทรปราการ หกร้อยสี่สิบห้า สมุทรสงคราม สามสิบหก นะครับ สมุทรสาคร ห้าร้อยสี่สิบหก สระบุรี หกสิบสี่ สิงห์บุรี หนึ่งร้อยสิบสาม สุโขทัย สองร้อยสี่ สุพรรณบุรี สองร้อยห้าสิบสอง อ่างทอง หนึ่งร้อยสี่สิบ อุทัยธานี แปดสิบ แล้วก็ในเรือนจำนะครับ อีก สิบเอ็ด รายครับ มาต่อกันที่ภาคตะวันออกครับ ภาคตะวันออกจันทบุรีครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ฉะเชิงเทรา สามร้อยสี่สิบหก ชลบุรีครับ เจ็ดร้อยหกสิบห้า จังหวัดตราดครับ ห้าสิบเก้า ปราจีนบุรี สองร้อยเจ็ดสิบสอง ระยอง สามร้อยสิบเจ็ด สระแก้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มาต่อที่ทางเหนือครับ ทางเหนือเนี่ยเชียงราย หกสิบ รายด้วยกัน เชียงใหม่นี่ก็ยังสูงนะครับ สามร้อยเก้า ราย ที่น่าน หนึ่งร้อยหกสิบสอง พะเยา หกสิบเก้า แพร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แม่ฮ่องสอน ยี่สิบสาม ลำปาง สองร้อยห้าสิบสี่ ลำพูนนี่ยอดยังต่ำอย่างต่อเนื่องนะครับ หนึ่ง รายวันนี้นะฮะ เมื่อวานนี้ แล้วก็อุตรดิตถ์ เจ็ดสิบเก้า รายครับ ภาคอีสานครับ ตะวันออกเฉียงเหนือ กาฬสินธุ์ครับ สองร้อยสิบสี่ ราย ขอนแก่น สี่ร้อยห้า ราย ชัยภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นครพนม หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นครราชสีมาครับ หกร้อยสามสิบสอง บึงกาฬ หนึ่งร้อยสอง บุรีรัมย์นี่ก็เยอะเหมือนกัน ห้าร้อยเจ็ด นะครับ มหาสารคาม สาม ร้อยยี่สิบแปด มุกดาหาร ห้าสิบสาม ยโสธร หนึ่งร้อยสาม ร้อยเอ็ด สี่ร้อยสิบสอง จังหวัดเลย สามร้อยหกสิบเอ็ด ศรีสะเกษ สามร้อยแปด สกลนคร สองร้อยแปดสิบเก้า สุรินทร์ สามร้อยแปดสิบ หนองคาย สองร้อยสี่สิบสี่ หนองบัวลำพู หนึ่งร้อยหกสิบเก้า อำนาจเจริญครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด อุดรธานี สามร้อยสี่สิบห้า อุบลราชธานี สี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ
ปักใต้บ้านเราครับ
ครับ ปักใต้เริ่มที่กระบี่ครับ หกสิบสอง ราย ชุมพร ห้าสิบสาม ตรัง สามสิบสาม นะครับ นครศรีธรรมราช สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ยอดก็ลดลงนะฮะ นราธิวาส สิบสี่ ปัตตานี สามสิบสี่ พังงา เจ็ดสิบสาม พัทลุง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ภูเก็ต หนึ่งร้อยสี่สิบหก ยะลา สิบแปด รายด้วยกันนะครับ ทางฝั่งระนองครับ หกสิบห้า สงขลา สองร้อยสี่สิบสี่ สตูล สามสิบ แล้วก็สุราษฎร์ธานี แปดสิบสี่ มาที่ภาคตะวันตกครับ กาญจนบุรี สี่ร้อยยี่สิบ ตาก หกสิบสาม ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพชรบุรี แปดสิบ แล้วก็ราชบุรี สองร้อยสิบเจ็ด นะครับ นี่คือยอดรวมนะของแต่ละภาคนะครับ รายจังหวัดเลยให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ
ไปดูสิบอันดับนะครับกรุงเทพ สามพันสิบห้า รายชลบุรี เจ็ดร้อยหกสิบห้า สมุทรปราการ หกร้อยสี่สิบห้า นครราชสีมา หกร้อยสามสิบสอง สมุทรสาคร ห้าร้อยสี่สิบหก บุรีรัมย์ ห้าร้อยเจ็ด นครศรีธรรมราช สี่ร้อยห้าสิบ ลดลงมาเยอะนะครับอุบลราชธานี
อืม ครับ
สี่ร้อยสามสิบห้า กาญจนบุรี สี่ร้อยยี่สิบ และร้อยเอ็ด สี่ร้อยสิบสอง ราย นะครับ